มากกว่า
ครับ
นะครับ
อืม
ที่มาของชื่อ Crystal Park เนี่ยก็คือ Crystal ก็เหมือนกับเราเจียระไนคัดสรรของที่มีคุณภาพแล้ว
ครับ
เราก็เลยเลือกใช้เป็นพื้นที่เป็นหินอ่อนนะครับซึ่งเป็น
หินอ่อนนะครับ
หินอ่อนตรงนี้ก็มีของ Modern Form นะครับที่เรียกว่า
ครับ
Verona Stone นะครับก็คือจะเป็นหินอ่อนเขาเรียกหินอ่อนอัด
ครับ ครับ
นะครับซึ่งข้อดีก็คือค่อนข้างจะให้สีที่ค่อนข้างสมบูรณ์
ครับ
นะครับแล้วก็คุณภาพนี้อย่างดีมาก
อืม ครับพูดถึงเรื่องวัสดุนะครับที่ว่าดีแล้วเนี่ยส่วนการบริการหลังการขายเนี่ยมีส่วนสำคัญไหมครับ
เขามีส่วนสำคัญอย่างมากนะครับส่วนใหญ่
ครับ
partner ที่เราเข้ามาร่วมเนี่ย
ครับ
จะต้องเป็นบริษัทที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการบริการหลังการขายนะครับ
อืมครับ
โดยเฉพาะอย่างเช่นพื้นหินเมื่อใช้ไปแล้วอาจจะมีการสึกกร่อนก็ต้องมีการเข้ามา
ครับ
service หรือดูแล
ครับ
ขัดเงานะครับเพราะฉะนั้นการบริการเนี่ยค่อนข้างสำคัญมาก
เรียกได้ว่าเป็นลูกบ้านก็สบายใจมากได้บ้านไปแล้วก็แบบมีความรู้สึกว่ามีคนดูแลให้ต่อไม่ใช่ว่ามีการรู้สึกว่าเป็นของเราแล้วแล้วเราต้องมาดูแลเองแล้วก็รับความรับผิดชอบไว้ทั้งหมดอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะปกติเวลาซื้อบ้านไปแล้วจะหาผู้รับเหมาอะไรมาทำอะไรก็ยาก
ยากใช่อันนี้
แต่ของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นซัพพลายเออร์เจ้าใหญ่ๆนะครับ
ครับเรียกว่าดูแลกันไปตลอดเลยนะครับ
ใช่ครับ
เป็นไงล่ะครับ โอ้โหมิสเตอร์โฮมนะครับ มาแต่ละทีนี่เรียกว่าอึ้งเลยทีเดียว เพราะว่า โอ้โห มีแต่ของดีมาให้เราดูนะครับ
ใช่แล้วครับครับ
ค่ะสำหรับช่วงหน้าก็อึ้งไหม
อึ้งนะฮะ
ก็อึ้งเหมือนกันนะคะเป็นช่วง
ครับ
Get Idea นะคะเป็นคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะคะซึ่งมาถามเราเราก็จะตอบกลับไปนะคะจะเป็นยังไงนะคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่เลย
เชิญชมช่วงหน้าเลยค่ะ
ครับ
เอาละครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเหลือวิธีสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับบ้านที่มีรอยแคร็กหรือว่ารอยแตกที่ผนังปูนนะครับว่าเฮ้ย
ค่ะ
ใช่
ค่ะ
เราจะซ่อมมันยังไงบางทีเนี่ยโอ้โหอาจจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยต้องรื้อผนังทั้งหมดเลยหรือเปล่า
เอ้ยยังไม่
ไม่ใช่
ไม่ต้องนะครับวัน
ต้องเปลือง
ครับ
นี้มาถึงวิธีสุดท้ายแล้วคือวิธีอะไรพี่ตุ้มครับ
เงินค่ะค่ะ
วิธีสุดท้ายนี่ครับก็คือวิธีการตกแต่งหรือฉาบผิวนะครับให้มันเป็น
ครับ
texture สวยงามนั่นเองนะครับ
อันนี้คือว่าเปลี่ยนสไตล์ไปเลย
อืม
เปลี่ยนสไตล์ไปเลยนะครับและวิธีนี้นะก็เป็นวิธีง่ายๆคือว่าเราอาจจะต้องซื้อปูนผสมเสร็จเนี่ยที่มันเป็นปูนที่ทำลาย
นะฮะ อือฮึ
texture เนี่ยมานะครับ
ครับ
อืม
1ถุงนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเราต้องทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะครับก็คือว่าพื้นผิวที่มันเป็นรอยแตกเนี่ยนะครับก็ใช้ลักษณะของแปรงพลาสติกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขัดทำความสะอาดก่อน
อ
ขัดให้ทั่วเลยื
อืม
ม
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอทิ้งให้พื้นผิวเนี่ยแห้งดีแล้วนะครับก็ใช้น้ำสะอาดนะครับประมาณสัก
ครับ
4.5 ถึง 5.5 ลิตรนะครับต่อปูนผสมเสร็จ1ถุง
ครับ
อ๋อ
นะครับ
อืม
ค่ะ
ก็กวนให้เข้ากันให้ดีหลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้เกรียงเหล็กนะครับชุบสีเนี่ยปาดขึ้นไปก่อน
ครับ อือฮึ
ปาดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็แค่รอให้มันแห้ง
เท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง
จบแล้ว
นะครับมีเทคนิคก็คือว่าเวลาเกลี่ยให้กลมเนี่ยพยายามรูปให้ทั่ว
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
คือจะไปเน้นอยู่ที่เดียวเพราะจุดนั้นเนี่ยอาจจะแบบว่าทำให้เป็นสีเข้มเกินไป
อืม
ค่ะ
ครับมันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ยก็สวยหมดแหละเพราะเราทำเองนะ
ใช
ใช่ถู
ฮะเราจะมีความ
่
กต้อง
สุขอยู่แล้ว
นะครับ
ค่ะ
นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าไม่พอใจแก้ใหม่ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย
ครับ
ค่ะ
นะฮะ
ถูกต้องครับ
เป็นอาร์ตของเราเองนะคะ
ใช่
ที่สำคัญ
ค่ะ
นะครับ
คือประหยัดเงินในกระเป๋าเราด้วยนะครับเพราะ
ค่ะ
ถูกต้องครับ
ว่าราคามันแค่นี้เองนะฮะ
ใช่แล้วครับ
เป็นกิจกรรมครอบครัวก็ได้เนาะ
ถูกต้องครับ
อืม ครับ
คุณผู้ชมนะครับที่อยากจะถามอะไรเรานะครับเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านนะครับถามมาได้เลยครับที่
ครับ อืม
Facebook รายการนะครับหรือว่าที่เว็บบอร์ดรายการก็ได้นะครับ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณเสื้อผ้านะคะเก๋ๆเท่ๆอย่างนี้นะคะจาก Lacrosse นะคะ
ครับนี่ทั้งตัวเลย
ใช่ครับ
ส่วนของเคสนะคะจากสุขดาค่ะ
ครับผม
ครับและสำหรับสถานที่ถ่ายทำสวยๆครับคุณผู้ชมครับที่
ค่ะ
The City พระราม 5 ราชพฤกษ์ 2 จาก AP ครับ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะสำหรับอาทิตย์หน้าเป็นไงคะ
สัปดาห์หน้านะครับเป็นพิธีกรสาวนะครับเรียกว่า
ค่ะ
พิธีกรสาวก็พี่เกสไง
พิธีกรสาวนะครับโอ้อันนี้มาอีกสาวนึงนะครับเรียกว่า
มาเองโอ้เหรอ
อีกหนึ่งสาว
มาสาวแต่ว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบว่ารู้เรื่องดาราก็ทรงก็สิเป็นอย่างดีเพราะว่าเขา
ค่ะ
โอ้โห
ทำรายการ Nine Entertain นะครับกับ
อ๋อ
ครับ
พี่แป๋วนั่นเอง
ทุกวันเลย
สาวมั่นอย่างพี่แป๋วนะครับมาให้เราออกแบบห้องนอนให้นะครับไม่รู้ว่าเฮ้ย
ครับ
โอ
ออกแบบไว้เตรียม้รอรับใครหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาคุยกับเขากันนะครับกับโชว์รูม
นั่นดิ ค่ะ ค่ะ
ครับ
สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ